วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปถวายสักการะเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม การนี้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทรงสนทนาธรรมและทรงสดับ พระโอวาทที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ทรงรับพระราชทานถวาย วิสัชนาสนองพระปุจฉา แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ถวายพระนิรันตรายและ สำรับหนังสือเป็นที่ระลึก จากนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงนำเสด็จไปทรงนมัสการ พระพุทธรูปหลวงพ่อนาคภายในพระเจดีย์ และพระรูปที่บรรจุพระสรีรางคาร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ยุคที่ 4 สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ฝักใฝ่นะคะ ในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ ยังทรงพระเยาว์วัยนะคะ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ทุกๆครั้งที่พระองค์เสด็จกลับมา ทรงเยี่ยมเยียนประเทศไทยนะคะ ก็จะ เสด็จไปตามวัดต่างๆนะคะ ที่พระองค์เคย ไปแล้วก็ไปสนทนาธรรมกับพระภิกษุ ตามที่เราเห็นในข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงามที่ประชาชนชาวไทยเห็นแล้วก็ปลื้มปิติในตัวพระองค์มากมายนะคะ จึงเป็นแบบอย่างที่ดีงามอย่างยิ่งนะคะสำหรับเยาวชนชาวไทย ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจเรารักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีมาณที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ